มะเร็งรังไข่เนี่ยเป็นมะเร็งที่คนเป็นน่าสงสาร
ในขณะที่มันกำลังเจริญเป็นมะเร็งอยู่ เราไม่มีทางรู้ได้เลย มันจริงไหมที่ว่ามะเร็งเนี่ยถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้
คนที่จะมาเป็นมะเร็งรังไข่ส่วนใหญ่ที่เจอเลยนะครับมาตรวจก็คือ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอยู่อย่างใส่ใจ ตอนมะเร็งในอวัยวะเพศหญิงตอนที่สามครับ แล้วสำหรับวันนี้เราจะคุยกันถึงอย่างที่สามแล้วล่ะ นั่นก็คือมะเร็งใน
รังไข่
โอเค
นะครับ
ครับผม ถ้าอย่างนั้นเรามาว่ากันถึงสาเหตุของการเกิดมะเร็งในรังไข่ก่อนครับ เชิญครับ
ครับก็มะเร็งรังไข่ก็จะคล้ายๆกับมะเร็งโพรงมดลูกก็คือเรายังไม่ทราบสาเหตุชัดเจนแต่ว่ามีปัจจัยเสี่ยงก็คือการไม่มีลูก
อืม ฮะ
ไม่เคยตั้งครรภ์
อ่า
นะครับนะเพราะว่ามีทฤษฎีเชื่อว่ารังไข่ของผู้หญิงที่ไม่มีลูกไม่เคยตั้งครรภ์เนี่ย
ฮะ
ก็จะมีการตกไข่ ตามรอบทุกเดือน
อืม
ใช่ไหมครับนะเวลาผู้หญิงตกไข่ก็จะมีแผลที่รังไข่
อย่างนั้นเลยเหรอ
<laughs> ประมาณอย่างนั้น
ฮะ
นะครับนะจริงๆมันคงมีอะไรมากกว่านั้นน่ะนะแต่พูดง่ายๆก็คือเวลาตกไข่ก็คือไข่มันอยู่ในรังไข่
ฮะ
พอมันออกมามันก็จะมีแผลที่รังไข่
ฮะ อ๋อ
นะครับคนที่ไม่เคยมีลูกไม่เคยตั้งครรภ์หรือไม่เคยให้นมบุตรพวกนี้ก็จะมีแผลเยอะแผลเยอะก็อ่าเพราะตกไข่ตลอดเวลาทุกเดือนทุกเดือนก็ต้องตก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 ไปเรื่อยๆ
เพราะตกไข่เยอะ เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมถึงเกี่ยวกับไม่เคยให้นมบุตรด้วยล่ะ
เพราะเวลาให้นมบุตรก็จะไม่ตกไข่จะสังเกตว่าผู้หญิงที่ให้นมลูก
อ๋อ
จะไม่ต้องคุมกำเนิดแต่ไม่ท้อง
อ๋อโอเค
นะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาให้นมลูกอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องเขาถึงรณรงค์ว่าพยายามให้นมลูกเป็นหกเดือนถึงปีนึงเนี่ย
อืม
เพราะว่ามันเป็นการคุมกำเนิดโดยธรรมชาติก็คือไม่ตกไข่
อืม อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นคนที่ไม่ตั้งครรภ์ไม่เคยคลอดไม่ตกไข่ไม่เคยให้นมบุตรก็จะมีการตกไข่อยู่สม่ำเสมอ
ฮะ อืม
พวกนี้ก็จะมีแผลเยอะ
กลายเป็น มาปกติ
อ่าใช่
กับเสี่ยง
เสี่ยงใช่
โอ้
สาเหตุอย่างเงี้ยเขาเลยพบว่าคนที่มีประจำเดือนเร็ว
ฮะ
เด็กผู้หญิงที่อายุ สิบเอ็ด สิบสอง เริ่มมีแล้วแล้วก็ กว่าจะไปหมดประจำเดือนห้าสิบกว่าห้าสิบสี่ ห้าสิบห้าก็คือช่วงระยะเวลาตกไข่นานๆเนี่ย
ฮะ
ความเสี่ยงของมะเร็งรังไข่ก็จะเพิ่มขึ้น
อ่าคือมีมีแนวโน้มเลย
นะครับนะ อ่าส่วนคนที่ คุมกำเนิดด้วยการกินยาคุม
ฮะ
ซึ่งมันจะไปยับยั้งการตกไข่ ยิ่งกินนานยิ่งป้องกันมะเร็งมากขึ้น
กลายเป็นอย่างนั้น
อ่าใช่ครับ
เออ
นะครับนะอันอันนี้ก็คือเป็นเป็นตัวช่วย
ฮะ
นะ
มันจริงไหมที่ว่ามะเร็งในรังไข่เนี่ยนะ ถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้
มะเร็งรังไข่เนี่ยถ่ายทอดทางพันธุกรรมแน่นอนคนในครอบครัวหมายถึงญาติใกล้ชิดพี่ผู้หญิงน้องผู้หญิงหรือว่าคุณแม่เนี่ยเป็นมะเร็งรังไข่เนี่ยความเสี่ยงเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบถึงสามสิบ เท่าเลยจากคนปกติ
อันเนี้ยคือมันเป็นเหมือนการถ่ายทอดทางยีน
อ่าใช่
อืม
ครับคนเกิดมะเร็งรังไข่เนี่ยมันจะมียีนตัวหนึ่ง
อืม
ชื่อมันชื่อ บี อาร์ ซี เอ ยีน
โอเค
นะครับซึ่ง บี อาร์ ซี เอ ยีนเนี่ยจริงๆเป็นยีนที่ป้องกันการเกิดมะเร็ง
อืม
แต่เมื่อไหร่ก็ตามมันมี defect หรือมันมีความผิดปกติ มันก็จะไม่สามารถป้องกันการเกิดมะเร็งได้
ฮะ
คนกลุ่มนี้ก็จะกลายเป็นมะเร็งมะเร็งรังไข่เนี่ยเป็นมะเร็งที่คนเป็นน่าสงสาร ก็คือตอนรังไข่มาเริ่มกลายเป็นมะเร็งเนี่ยมันจะไม่มีอาการอะไรให้เรารู้เลย
อืม ใช่
ครับ
เพราะว่ามันก็อยู่ข้างใน
ใช่
ไม่โชว์อะไรออกมาเลย
คือคือไม่เหมือนมะเร็งปากมดลูกที่เราไปตรวจคัดกรองเราก็จะรู้ก่อน
ก็อย่างมากก็เจอเมื่อสายอ่ะ
อ่ะส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นครับส่วนใหญ่จะเจอเมื่อมันลุกลามละ
ใช่ไหม อืม
นะครับนะการตรวจภายในประจำปีถึงมีความจำเป็นสำหรับผู้หญิงเพื่อ
อืม
หาค้นหาว่ามีก้อนเนื้อหรือว่าก้อนเนื้องอกในรังไข่เพื่อจะได้ จัดการกำจัดหรือเอามาพิสูจน์ว่าเป็นมะเร็งหรือเปล่าแต่เนิ่นๆคือมะเร็งรังไข่เนี่ยพอมันโตขึ้นมากๆมันจะเริ่มลามไปในช่องท้อง
คือมันอักเสบจนบวม จนไปเบียดอย่างนี้หรือเปล่า
อ่ามันมันจะมันจะกระจายเข้าไปในช่องท้องพอมันกระจายเข้าไปในช่องท้องเนี่ยมันจะสร้างน้ำเข้าไปในท้อง
เดี๋ยวก่อนนะคำว่ากระจายหมายความว่ามันลุกลามแล้ว
ลุกลามใช่มันจะลุกลามออกไปจากตัวรังไข่ก้อนธรรมดาของรังไข่เนี่ยมันก็จะ ลามไปในเยื่อบุช่องท้อง
เอาจริงคุณหมอลองทำมือซิรังไข่เนี่ยมันใหญ่เล็กแค่ไหน
อ่าทั่วๆไปรังไข่ก็ประมาณ สองสาม เซน
ประมาณงี้
สองสาม เซนก็ประมาณประมาณนี้อ่าประมาณนี้ครับ
ปลายนิ้วเราน่ะ อ่า โอเคแต่มันสามารถ
อันนี้มันใหญ่มันก็กลายเป็นก้อนขึ้นมาอาจจะสิบเซนสิบห้าเซนแล้วแต่
โอ้
แล้วมันก็จะลามออกไปพอลามออกไปคนที่จะมาเป็นมะเร็งรังไข่ส่วนใหญ่ที่เจอเลยนะครับมาตรวจก็คือมีน้ำในท้อง
แล้วไอ้น้ำในท้องที่ว่านี้มันเกิดจากอะไร
ก็เกิดจากตัวเซลล์มะเร็งที่ลามไปในเยื่อบุช่องท้องมันผลิตน้ำ
อ๋อ
ออกมาในท้อง
พอน้ำในท้องเยอะเยอะเข้าแล้วเกิดอะไรขึ้น
ก็กินไม่ได้กินได้น้อยแน่นอึดอัด จะเริ่มต้นส่วนใหญ่คนที่มานะเกือบทุกคนก็เอามันอ้วนขึ้น
อืม อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆคือบวมน้ำ
อ่าจริงๆน้ำมันเข้าไปในท้องแล้วสุดท้ายจากกินได้น้อยกินไม่ได้
อ่า
ก็จนหายใจไม่ได้
คือไปเบียดปอดอ่ะ
เพราะมันไปเบียด ไปเบียดกระบังลมทำให้หายใจไม่ออกแล้ว
อ่า แต่เหล่านี้คือ ที่พูดเนี่ยจริงๆแล้วคืออยู่ในระยะลุกลามแล้ว
อยู่ในระยะลุกลามแล้ว
ไม่งั้นมันไม่ผลิตน้ำถูกไหม
ใช่ครับ ใช่เพราะนั้น
โอ้โห
ส่วนใหญ่ของคนเป็นมะเร็งรังไข่เอาเป็นว่าเกินครึ่งแล้วกัน อาจจะถึงสามในสี่ด้วยซ้ำไปจะมาพบหมอตอนที่มันลุกลามแล้ว
อ่ะการรักษา
การรักษาก็ต้องผ่าตัดถ้าเราสามารถที่จะผ่าตัดเอามะเร็งออกได้ เราก็จะเริ่มต้นในการผ่าตัด
อืม
เพราะว่ายังไงก็ตามการได้เอามะเร็งออกให้ได้มากที่สุดก็จะดีที่สุดอาจจะต้องตรวจเอ็กซเรย์ทำ ซี ที ทำ เอ็ม อาร์ ไอ อะไรเพื่อยืนยันก่อนว่ามันการมีการลุกลามมากน้อยแค่ไหน แล้วการลุกลามอันนั้นเราสามารถที่จะ เอามันออกมาได้ไหมโดยที่ไม่กระทบกระเทือนหรือทำอันตรายต่ออวัยวะอื่นมากเกินไป
อืมอืม
นะครับนะหรือว่าถ้ามันลามไปที่ต่อมน้ำเหลืองขึ้นมาต่อมน้ำเหลืองที่คออาจจะเก็บต่อมน้ำเหลืองตรงคอไปไปพิสูจน์
อืม อืม
พอยืนยันว่าเป็นมะเร็งรังไข่ เราก็อาจจะเริ่มต้นด้วยการให้ยาเคมีบำบัดก่อน
และอย่างนี้เราถือว่าในที่นี้เคมีบำบัดเป็นพระเอกเลยไหม
ยังไงการรักษามะเร็งรังไข่ถ้าผ่าตัดได้ผ่าตัดยังเป็นพระเอกอยู่อ่าใช่
อันนั้นเป็นพระเอกอันดับหนึ่ง อ่า
เคมีบำบัดก็ยังเป็นตัวประกอบแต่ตอนนี้เป็นตัวประกอบหลักละ
อ่า อ่า
อ่าอาจจะเป็นเรียกว่าเป็นผู้ช่วยพระเอกไม่ใช่ตัวประกอบธรรมดาแล้วเป็นผู้ช่วยละถ้าเกิดเราให้ยาเคมีบำบัดแล้ว
อ่าฮะ อ่า ฮะ
ส่วนใหญ่น้ำลดก้อนยุบเล็กลง
ดีไป
ก็จะทำให้การผ่าตัดเรา ทำได้ง่ายขึ้นปลอดภัยมากขึ้น
อ๋อ ส่วนตัวนะเท่าที่ฟังมาทั้งหมดผมว่ามะเร็งตัวนี้ ถ้าเทียบกับสามตัวนะปากมดลูกเยื่อบุโพรงมดลูกแล้วก็รังไข่
รังไข่
ผมว่ามะเร็งรังไข่นี้น่ากลัวที่สุด
ใช่
ท่านผู้ชมครับ ผม รู้สึกว่า สามคลิปนี้ที่เราได้คุยกับคุณหมอกมลเนี่ย เป็นสามคลิปที่ ดีมากๆนะครับมีคุณค่ามากๆสำหรับสุขภาพของสุภาพสตรีทุกๆท่านนะครับแล้วสำหรับมะเร็งรังไข่เนี่ย จากที่ฟังเนี่ยผมบอกได้เลยว่าถ้าพบได้ด้วยตัวเอง มักจะสายมาก
ใช่ครับ
ตรวจภายในกันเถอะ พบสูตินารีแพทย์ทุกๆปีกันเถอะ ให้เขาเข้าไปคลำใช่ไหม
ใช่ครับ
หาความผิดปกติ เพราะถ้าเราไม่ยอมดูแลแบบนี้แล้วไม่ใส่ใจกับสุขภาพเป็นประจำแล้ว มันจะเกิดอะไรขึ้นในร่างกายของเรา ผมว่าบางทีเรารู้เมื่อสายไปแล้วแล้วมันไม่ทันจริงๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณคุณหมอกมลภัทราดูลด้วยนะครับที่โอกรุณาพวกเรามากๆแล้วก็มาให้ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับมะเร็งทั้งสามประเภทนี้อย่างละเอียดนะครับในสามคลิปนี้ขอบคุณมากครับคุณหมอครับเราลาไปก่อนนะครับทุกท่านสวัสดีครับ
ถูกครับ ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจากทาง YouTube Channel ใส่ใจกินอยู่เป็นของเรานะครับ เรายังมีเนื้อหาสาระดีๆที่เป็นประโยชน์กับสุขภาพของทุกๆคนให้ดูกันอีกมากมายครับอย่าลืมกดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดสักคลิปหนึ่งจากเราเลยนะครับขอบคุณครับ